หลังด้านหน้านี่ แนมมาแต่ไกลๆเห็นเป็นป่าเขามุ่นๆ โอ้ ทั้งสองมีอาการครับผม อืม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สำหรับมื้อนี้พาทุกท่านออกมา หาแนวอยู่แนวกินคือเก่าครับผมออกมาปักเบ็ดเนาะ มายามเบ็ดที่เฮาใส่ไว้มื้อเช้าก่อนครับผม เสียบเหยื่อปูไว้มื้อเช้าเนาะ อืม นึกว่าสิเป็นจั่งใดครับผม สิได้ปลาจักโตบ่ไปลุ้นนำกันเนาะ ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาเล่นท่งเล่นนาน้ำกันครับ ผมก็ถือเบ็ดมานำอยู่ผมสิกู้ไปเลยครับผมจะเอา ย้ายหมายครับผมจะไปใส่เหยื่อใส้เดือนบัดนี้ ผมจะเสียบปล่อยดาวเลยยาวๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปกู้เบ็ดนำกันก่อนครับผมหาที่เฮาหมานเนาะ ที่เจ้าทางหลานมาหาอยู่หากินเด้อ ลูกหลานมันหมาน เหยื่อ บ่หล่อน หลังใดเหยื่อปูเหลือผมก็จะเก็บไปนำเนาะ ไปเสียบย้ายหมายก่อน เลาะเบิ่งเบ็ดนำกันครับผมนี่ก็เป็นเวลาสี่โมงแลงแล้วครับ สี่โมงแลงแล้ว ปลาจักโตบ่ ใส่เบ็ดถิ่มไว้เบิด เช้าเลยครับผม โอ้หลังนี้เหยื่อหล่อน เสียบเหยื่อไว้ตั้งแต่ หกโมงเช้า ตอนนี้ก็สี่โมงแลงแล้ว <laughs> ปลาใกล้เบ็ดให้จักโตบ่ หลังนี้ก็เหยื่อหล่อน เดี๋ยวย่างยามไปก่อน จึงค่อยกลับมาเก็บครับผม นี่เหยื่อเหลือ ข้อดีมันปลาน้อยบ่ค่อยกวนนะครับเนาะเหยื่อปู ได้ก็คือได้ใส่งามเลย เช้านี่ก็หมานอยู่ครับผมได้ไปแต้มหนึ่ง <laughs> ตัวหนึ่ง หกขีดครับตัวหนึ่ง ร้อน ผักพายหน่อยกำลังขึ้นครับผมนี่เพิ่นบ่ได้ปลูกนะครับเด้อ บ่รู้ว่ามันมานำจังใดครับ หลายแห้งครับ ขึ้นน้ำเขาวานเพิ่นเต็มเลย เสียบไว้ก็บ่หลายหลังดอกครับ มันสามสิบหลังนี่ล่ะ ชื่อให้บ่ จังนิ่งหรือจังเงียบแต่ มีหยัง ไปเดี๋ยวผมไล่ยามเบ็ดไปก่อนครับ ถ้าหลังใดมีอาการผมสิถ่ายเบิ่งครับผม มาแล้วครับผม หลังด้านหน้านี่ แม่มาแต่ไกลๆเห็นเป็นป่าเขามุ่นๆ กันนะ อุ้ยใส่สวยอยู่ ลากกันเลยครับลากกันเลย ชุบ นี่ ใส่นี่ขีดสองขีดครับกำลังดีเลยนี่ เขาเบ้าตาบับครับผม หมานหมานหมาน นี่กำลังดีเก็บครับผม ใส่นี่แหละกำลังปนแสบเนาะหมานหมานหมานไป ดูน้ำกันต่อครับผม ครับผม ได้มาตัวหนึ่งครับยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขับรถมาถึงหมายใหม่แล้วครับผม เดี๋ยวไม้นี่ผมจะเอาเหยื่อใส่เดือนนะครับผม แล้วก็มีเหยื่อปูน้ำล่ะครับที่เหลือเมื่อกี้เนาะ ยำก็มากก็ได้เหยื่อปูก็มากอะเสียบมาเสียบน้ำครับ เดี๋ยวไปเสียบเหยื่อน้ำกันครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไป ไปเดี๋ยวผมไล่ใส่เหยื่อไปก่อนครับผมเสียบเหยื่อไปก่อนเนาะ ไป ยามเบ็ดกันครับผม ได้เวลาแล้วครับ เบิ่งนำกันสิหมานบ่ พอได้กับข้าวกับน้ำบ่ น้ำก็แห้งขอดเบิดแล้วทางหน้าก็ได้ หาหม่องสิใส่เบ็ดก็บ่ใครมีแล้วครับเด้อ ด้านข้างเป็นหน้าดำครับหน้าสาม หน้าเจ้าของนี่ละ ดำแล้วไม่อยู่เบิ่งนี่น้ำแห้งเบิดละ มีอยู่หน้าให้นี่ละครับน้ำ เป็นหน้าต่ำกว่าหมู่เนาะ เดี๋ยวไปรุ่นเบิ่งนำกันครับสิหมานหรือบ่หมาน บ่หมานถือมาเล่นทงเล่นหน้านำกันนะครับเด้อ เอาบรรยากาศนำกัน แรกอยู่นี่ โอ้ย โอ้ ทั้งสองมีอาการครับผม ทั้งสองมีอาการ เบิ่งก่อนมีปลาปะ น้ำหน่อยๆครับ น้ำพอท่วมหลังกินโอ้ ใส่สวยอยู่ ตักที่มัน แต่น้ำก็บ่ท่วมหลังป่าครับ ครับผม ใส่กำลังดีแล้วครับผม ใส่นี่ตากแดด ปน เสียบครับเอาเก็บครับผม ตัวแรกแหงมันครับหมาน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  ไปลุ้นกันต่อครับหมานมาแล้วหมานมาแล้ว มาตัดหญ้าครับผมก็เลยได้ยินเสียง ว่ามันเป็นตะมีป่าอยู่ น้ำขอดขอดก็เลยเอาเหยื่อมาเสียบใบ โอ้ โอ้ ทางนี้มีอาการอีกแล้วครับ คุณเกี่ยวเบ็ดลงไปจำ เป็นงูอีกแล้วครับ แต่เอ๊ะแบบนั้นนะ เอา ยุงก็หลายเพราะยุงครับแม่งก็หลาย ชมกันต่อครับผม ปลาไหลบ่ค่า เพราะว่าดวงเบ็ดผมมันดวงใหญ่ครับ ปลาไหลบ่ค่าอยู่ดอก ใส่หมากเบ็ดเบอร์สิบห้าผมเลยครับ ใส่เหยื่อปูเนาะ ผมก็เลยเอามาเสียบน้ำ ก็เงียบก็เงียบเนาะ ผมไล่ยามเบ็ดไปก้อนกันแล้วกันครับผม หลังได้ถือผมที่ท้ายเบิ้งครับ หลังด้านหน้านี่ครับผม นอนท้องขาวเลย เอ้ยเสียดายครับ โอ้ยตรงงามอยู่ อึ๊บโอ้ย เอา หอยกินครับผม <laughs> กินลึกความเอาเก็บครับผม นี่ครับผมเบื้องหลังนี่ โอ้ขันเบ็ดโกงพับน้ำก่อเขาคุณตัวปลาโคตรอยู่คุณ รอบนี้โอ้ย เอ้ย โอ้ สวยอยู่ ตายไว้จ้ะ นี่มันยังกัด จังหนึ่งคือจังงูกัดครับคือจังงูเหลือมอ่อยองมา มุนเบิดเอ้า หันก็ได้มาตัวหนึ่งครับผมแบบนี้ล่ะ ในป่าตายสามตัวแล้วครับเช้านี้ เก็บครับ ครับเบ็ดผมก็สิเบิดแล้วครับผม ใกล้สิเบิดแล้ว เหลืออีก บ่ถึงห้าหลังหรอกครับ พยายามเบ็ดมาโอ้ เต็มกำ <laughs> เต็มแขนแล้ว ปลามาสามสี่ตัวนี่แหละครับ สิแม่นปลาตายเนาะส่วนหลาย เหยื่อใส่เดือนครับ ผมปล่อยเง่า เรื่องบักหอยเจาะแน่ เรื่องปูแน่ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผม ใช่สิเบิดละ สิมาเพิ่มอีกบ่ อึ๊บ อืม อ่ะเสร็จแล้วครับผม เบิดแล้วเบิดแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเฮาครับผมผลงานการยามเบ็ดของเฮารอบแรกเนาะ นี่ ปลามาสามตัวสี่ตัว <laughs> ปลาขอเป็นตัวนึงนอกนั้นตายหมดเลยครับ โอเค เดี๋ยวกลับไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินนำกันครับผม แต่ว่าอาจจะบ่แม่นเมนูปลานะครับนะ พอดีว่าผมมีกบ มื้อนั้นที่เฮามาใส่เบ็ดเนาะผมมีกบเหลือกะ อ่อมกบครับผมมื้อนี้ ไป เฮ็ดอ่อมกบกินกันครับผม ครับผม นี่เป็นเมนูอ่อมกบครับมื้อนี้ พริกแห้งลงไปก่อนครับ เฮ็ดอยู่ในบ้านนะครับเด้ออาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับผม เกลือ น้อย โขลกให้เข้ากันเลยครับ เป็นเมนูอ่อมเมนู อีสานนี่ อาหารป่านี่ผมจะบ่ใส่ตะไคร้ จะใส่แต่ใบเฉพาะใบมะกรูดจักหน่อย นี่แหละ ปลาร้าใส่จักหน่อย บ่ได้เฮ็ดเผ็ดนะครับเด้อ ลงเตาไปเลย นี่เป็นผักที่เตรียมไว้นะครับผม มีผักหอมแล้วก็ชีลาวครับ อาจจะสงสัยนะครับว่า อ่อมกบคือว่าใส่ผักกระแยงเนาะ แต่ใส่อยู่ครับใส่รอบสองเพราะว่าอันนี้ แฟนผมบ่กินผักกระแยงนะครับผม ส่วนนี้ครับผม เป็น ผักกระแยงนะครับตรงนี้เนาะ ผักกระแยงแล้วก็มีผักขาดครับ คนสมัยเก่าเนาะเพิ่นรู้จัก บางท่านก็อาจจะบ่รู้จักนะครับเด้อ อันนี้มีใบกะเพราน้ำจักหน่อยครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนจักหน่อย ใส่ชุดสองชุดแรกเอา ผักชีกับผักหอมแล้วกัน โดดใส่เลยครับผม ใส่น้ำล้างครกจักหน่อยครับ เติมรสชาติด้วยเกลือ อาหารอ่อมนี่ผมจะใส่ข้าวคั่วนำครับ ปิดฝา โอ้ กำลังดีครับผมกำลังดี ใส่ผงนัวจังเลยครับ เบิ่งครับผม น่องกบไหมครับ แต่เสียบครับ ผักเลยครับผม หมักผักหลายๆครับใส่ผักหลายๆเลย โอ้ย สุกแล้วครับสุกแล้วสุกแล้ว นี่แหละ โอ้กำลังดีเลยครับตรงนี้ ผมไม่ได้เฮ็ดเผ็ดครับครับ เพราะว่าแฟนผมไม่ค่อยกินเผ็ดเนาะ ครับผม โอ้ยแต่เสียบบ่ครับ ที่แบ่งออกให้แฟนก่อนนี่ ผมยังไม่ทันได้เบิดเลยครับยังมีผักที่ใส่อีกอยู่นี่ ใส่ผักลงไปอีก โอ้ หอมผักกระแยงคักเลยครับผม อืม นะ ตั้งโต๊ะกินน้ำกันครับผม เสร็จแล้ว มาครับมา กินข้าวแลงนำกันครับผม อ่อมกบ นี่ครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นอ่อมหมูครับผมใส่เห็ดเข็มเนาะ นะครับมา จัดน้ำกัน กินยังไงเลยควันชุยเลยครับ อืม จากเพื่อเราครับ อืม อ่อมหมูก็แซ่บครับ อ่อมหมูอัน ยายเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ เฮ็ดง่ายๆครับผมเมนูอาหารบ้านๆเฮาเนาะ ไม่เห็นหยังยากมากมายหรอก มีหยังยากเลย อันนี้เป็น ส่วนตัวผมนะครับเด้อ ที่ผมบอกว่า เมนูอ่อมเนี่ย หรือว่าจะสิอ่อมหยังครับ ผมจะบ่ใส่ตะไคร้เนาะ อ่า ตะไคร้กับอ่า กับกระเทียมครับผมผมสิบ่ใส่เนาะ ผมว่า มันไปตัดกันนะครับ บางคนก็จะเพิ่นกับอ่อมใส่เอ่อพริกแกงเนาะ ก็ได้คือกันครับแบบนึงก็ ออกสีแดงๆหน่อยเนาะ แล้วแต่ผู้มักครับ ผมมักแบบอ่อมแบบ บ้านๆเฮาครับผม มาครับมากินข้าวแลงนำกัน นี่ครับโอ้ ครับนี่ครับผม กินข้าวกินน้ำก็ได้ กินแซ่บอยู่ด้วยก็กินได้บ่หลายครับ